เขาเราลองกินข้าวเที่ยงประมาณ นี่ล่ะ
เอาไม่ได้ไปอำเภอบ่
ไปคนละขั้น
อ๋อ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับ น้าตายกกอกนะครับคนสวยคนงาม
เพราะว่าไปซื้อโต๊ะหมูมันก็เลยไปไปคนละคัน
อ๋อ เอาไว้ทุ่งนาน่ะบอก
ไม่ไม่ ขึ้นถ้ำนะพรุ่งนี้ขอแรงด้วยนะ
ได้ ไม่ไปไหน
ยกยกไอ้ขึ้นถ้ำ
อ๋อโต๊ะหมูบูชา
สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะมาดูรอบค่ำเด็กๆลำโต๊ะหมูบูชาโต๊ะชุดเก้า
ครับ
หมู่เก้า
น้าต่ายเป็นไกด์นะครับทีนี้พามาดูเด็กลำนะครับ
ลำช่วงเย็นนะคะ
เป็นหน้าจอใหม่
แม่ยกต้องเร็วๆหน่อย
เป็นหน้าจอใหม่กดไม่ลงไม่ได้นะกดไม่ติดเลยเป็นไร
แม่ยกต้องเร็ว
กดอ่านแชทมันก็อื้อกดจะโทรศัพท์แค่ไม่รู้ แล้วกดไม่ได้
เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ
ไม่อ้อเก็บไม่ได้แล้วกูทิ่มหัวอะไร
แอนค่ะ
มัน
ค่ะ
เซตเซตเซตได้ไหมเออมาละ
ค่ะ
ตัวท่าที่หนึ่ง
จัดของอยู่ค่ะกำลังเตรียมงานรอบแรก
ใช่เหรอไอ้มันไอ้มันนี่แวนทาง
ธรรมะ
โอ้ยเอ็นเอ็นนั่นนี่นะมันจะกล้องลายไปลูกโอ้ย มันเลยเห็นละโอ้ยน้อง
น้ำมนต์โทท่ายากนะครับ
ค่อยร้อน
ต่อสู้กันละ
เก่งล่ำรอบสองพาบักเล่มา
ยุ่ง วัดเอาจริง
เจ๊งเจ๊งเจ๊ง
ฮะน้ำฮะ
แมทลูกแมทน้ำมันแมทลูก
ลืม
น้ำมนต์เดี๋ยวไปแม่
แมท
ไปโอ้ยเยอะเดี๋ยวลูก
ข้าแม็กข้าแม็ก
นะครับ บรรยากาศที่ลานปู่ปาริจิตนะครับ
เสื้อแมทเร็วๆลูก ห้าผมก่อนไอ้เจ๋งล่ำรอบสอง
เจ๋งล่ำรอบสองไปเอาผม
อีปามนะล่ำโลดสามโลดก็เอามันอันนั้นมันล่ำอันนั้น
น้ำมนต์ไปเอาแมสอยู่นะครับตอนนี้
ผมบ่นในสารรอบรอบ
อยู่กับน้องเมฆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ป้าเมื่อบ่
ครับเมื่อครับ
อ๋อป้าจะกลับทุกเสาร์อาทิตย์บ่
ครับเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวผมกลับวันอาทิตย์ รับ
เมฆมาเมื่อใดมาจันทร์หนึ่งขั้น
ผมมาอังคารครับ
อ๋อ พักเมื่อนึง
ครับพักมือหนึ่งสองมือ
ไม่ไปไม่ไป
อังคารมา
น้องเมฆนะ
ฝากด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับช่องเมฆสตอรี่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับตอนนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ ฝากด้วยนะครับ
ติดตามน้องน้องเมฆด้วยนะครับเสียงหล่อนะครับก็ไปฟังนะครับ ฟังแล้วจะติดใจ
แล้วก็ไม่เอาไฟมา ไม่มีใครสับสวิตช์ให้เลยครับ
คุณคิดอย่างเยอะ
มันยังเหลืออยู่หกร้อย
หน้าองค์ปู่
สวิตช์อยู่ข้างในบ่
เต็มเลย
เนี่ยใต้แล้วเข้าไป เนี่ยใต้ซะ
เพราะว่า วันนี้เขาก็ไม่ได้
กินไม่ได้เนี่ย
ได้
ไม่เป็นไรเลยเนาะอยู่
บรรยากาศ
ได้ค่ะได้ได้
ล่าสุด
อย่างวันนั้นเราก็ยังแบบเฉพาะการเฉพาะกิจ
เขาเป็นไรมากไหม
ไอ้นี่แรงมากแล้วคอยคอย
เขาคือว่าค่อยมาสาผู้เดียวเลยนะ เอ้า รถกับไฟกับ
เธออ่านชื่อเบนไม่ออก
นั่นมีโจรขโมยไปเช็คแล้ว
เบนมันไม่มีเฟซเลยในกลุ่มอ่ะ
ได้ได้
มีไฟแช็กไหม
ไม่สูบยา
นี่ไง
เดี๋ยวมาหาตานะ ทักทายตาชาญกัน ตาสวัสดีครับ ครับเราบอก
มาซ้อมมังหลานเลยครับ
ครับมาทักทายตาชาญนะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้
ครับ
มือนยกโต๊ะบ่เห็นหน้าตายป่ะ
โอ้มืออื่นนั่นเอาอันตัวมูขึ้นทำขอกำลังทหารนำ
ได้ครับได้ได้ยังอยู่จนถึงวันจันทร์เลยนะเขาหยุดสามวัน กลับแล้วนะมาดูหลานนะครับ
ครับมาดูพ่อแม่เขายังไม่มา
ขับรถดีๆนะครับ เดี๋ยวมามามาทักทายตาชาญนะครับ มีอะไรลืมอะไร มนวิ่งรอบที่ห้านะครับตอนนี้
ไปตามจริง ตาม
ไอเดีย สวัสดีครับ ใส่เนี้ย
คุยหมัวไปล่ำ
เรียกใครมาเรียกใคร
ฮะ
เรียกผู้ใด
ไปเรียกเขาเจ๋งครับ
เอ้าเจ๋งที่แรกเดินไปแล้วไหมเหรอ เลอ้วนนะครับตอนนี้
เหนื่อย
เขาจะเอาซับไฟอย่างไร สวิตไฟไหมเขาว่ามีไฟอยู่ไหน
มันได้มันมีไฟอยู่อ่ะ
เนี่ยเขาจะติดไฟไว้สวิตอยู่ในบ้านลุง
บ่ละ
เดี๋ยวต้องถามลุง
บ่บ่รู้
นึกว่าในใต้รูมอง
ไม่รู้ ต้องไปถามแม่มาต่อยนะเพราะว่าเขาสวดมนต์
ไฟอยู่นู่น
นี่ไง เขารู้
รู้ไฟแต่ว่าบ่รู้มองเปิดแล้ววะ บ่รู้มองเปิด
แต่คือเก่า
มาแล้วนะครับทีมงาน
ขาหมุน
ทีมว่างแล้วน้อง
มาแล้วค่ะตามเพื่อนมาแล้วครบทีม ลำรอบแรกนะคะฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนิดหน่อย เริ่มลงเม็ดแล้วนิดหน่อยนะคะ
นู่นอยู่นู่น
มันมีที่เปิดไหม
ป้าไปดู
ตามไปดูที่เปิด
ที่เปิดมันน่าจะอยู่ในบ้าน
จะเป็นผู้ให้แสงสว่างจริงไหมเนี่ย
ไม่ที่เปิดมันน่าอยู่ในบ้าน น่ะเขาต่อสายเข้าไปในบ้าน โน่นโน่นสายโยงเข้าในบ้าน
อันนี้คือ
สายดำๆอ่ะ
นี่พี่เจม
ไหน เปิดแฟลชเลย
ได้ไหม
อ๋อมันไม่มีปุ่มกด ต้องกดในบ้านครับ
ไม่ได้ผู้ไม่มีไฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ็มเป็นผู้ไม่มีไฟ ไม่มีแสงสว่างเลย
นี่นะครับและยังยังไม่แก่นะครับ
โอ้โห ไฟไฟฟ้าไฟฟ้า
อ่าเดี๋ยวมาดูลำนะครับ
มาดูเด็กๆลำ
นี่ครับฝ่ายเทคนิคของเรา
นี่โอ้โห
มีเกียร์น้อย
ผ่านไหม ดูดูดูท่าก็น่าจะผ่านแล้วนะ โอ้โห หันหน้ามาหน่อยน้องพลอย
ฮะ
น้องปรามนะครับ
เอ้ยมือนี่ พูดหรอคะ เจ้าคนเราขายได้เยอะกว่า
บรรยากาศประมาณนี้นะครับ ซาวเป็นซาวเป็นซาว โอเคนะครับคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตขึ้นหน้าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ